ก็เหมือนเดิมนะคะกับ Gen Z88 นะคะฝากไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัติกับ Gen Z88 นะคะเห็นไหมว่าปังแค่ไหนถ้าเล่นกับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นจ้า ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เข้าใจเนาะ บาย
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Gen Z88 นะคะหรือน้องจี้แปดเซียนชิดซ้ายนะคะกับเกมใหม่เหมือนเดิมนะคะกับ Garuda Gems นะคะเรามาเล่นอันเดิมเลยนะคะเพราะว่าก็มันแตกดีอะอีเหี้ยก็ต้องรีบเล่นป้าเกมใหม่อีดอกรอทำเหี้ยอะไรล่ะอะตอนนี้เรามีทุนเดิมนะคะอยู่ที่ 40,000 เนาะแล้วก็ auto win ไปนะคะ auto win เหี้ยอะไรล่ะ auto ไปนะคะ50 ทีนะคะด้วยการ bet 250 บาทนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราเขาเรียกอะไรอะเรามีทุนเหลือก็เลยมาเล่นต่อนะคะเพื่อสร้างทุนเพิ่มค่ะอีดอกรอทำเหี้ยอะไรล่ะคะนะมีทุนก็ต้องสร้างเพิ่มเนาะเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรเก็บไว้ให้ใครค่ะมึงนะกดอะไรก่อนคุณแม่อะมากันต่อนะคะทุกคนอะยังไม่ได้แตกอุ๊ยก็ได้อยู่นะ 1,800 แล้วนะเอาดีๆอะทุกคนเกินไปเปล่าแกว่าไงแกว่ายังไงก่อนอะมาคิดกันก่อนอีดอกไม่ธรรมดาเด้อ 3,900 จ้าคูณ6ทุกคน free spin ไม่ต้องเข้าจ้าแตกเองโดยเก๋ๆเลยเป็นไงฟง free spin อะไรไม่ต้องใช้จ้าเพราะว่าแตกได้เลยแบบรวดเร็วนะจ๊ะ mega win 9,000อ้าวหรือกูหยุดเล่นดีไหมเอาเท่านี้พอเนาะโอเคทุกคนเราจะมาก็ไปแล้ว 13,000 เก๋ๆคนสวยๆอย่างเรานะคะก็เหมือนเดิมนะคะกับ Gen Z88 นะคะฝากไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัติกับ Gen Z88 นะคะเห็นไหมว่าปังแค่ไหนถ้าเล่นกับ Gen Z88 ยังไงก็ปังอะ add ไปเลยอีสัตว์ข้างบนเนาะ LINE ก็เขียนไว้ให้อยู่ add ไปนะคะแล้วก็ยังไงดีก็กูไม่อยากเล่นแล้วอะก็คือได้ตังค์แล้วว่า 60,000 แล้วอะก็คือพอเปล่าทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องจี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย